ม
จากที่กินสามขวดนี่นะครับ
เออจำปวด
ค่ะ
จากสามร้อยนะพอหมดขวดแรกไปเช็คเหลือร้อยแปดสิบ
เออ
ค่ะ
แล้วขวดที่สองขวดที่สามตอนนี้ไปเช็คเหลือแปดสิบ
แต่คิด
อืม
ปกติ ไม่มีอะไร นะครับก็กินไปทั้งหมดสามขวด
อืม
กระทุ้งก็ไม่กระทุ้งนะครับ
ไม่มี
แล้วรู้สึกสบายใจไหมครับตอนนี้เบาหวานปกติแล้ว
บายบายใจ
ค่ะ
แต่ว่า
แล้วแข้งขาก็ไม่เจ็บแล้ว
ไม่เจ็บ ซึ่งอะไรแนะนำให้เขากินเขาว่าว่า มันแพงอย่างนี้
ครับ
แต่เราถ้าสมมติว่าเรากินแล้วใช่ไหมเราไม่แพงเพราะโทษของเราของเรา
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ครับ
ตัวเราไม่ต้องเสียฉุนไปรักษาไหน
อืม
แล้วแล้วป้าคิดว่าแพงไหมตอนนี้คิดว่าแพงไหมสิแพงไหม
ไม่แพง ไม่แพง
ไม่แพงนะ
อืม
ถ้ากินแล้วมันดีจริง
มันดีแต่ถ้าไม่มีอาการนี้เลยดีขึ้นนั่นก็แพงนะ
ครับ ครับผม ห้าบาทก็แพงใช่ไหม
<chuckles> เออ ๆ ใช่
แล้วก็ป้าก็แนะนำแนะแนะนำอีกหลายๆคนที่กิน
หลายคน
ใช่ค่ะ
อืมครับ
แต่วันนี้อันเขาผันเพื่อเขา ลุงเช้าก็ไปทำงานนะเจ็ดโมง
ค่ะ
ซึ่งก็เลิกสามโมงซึ่งเราก็นัดไม่ได้
ครับ
อืม ไม่เป็นไรค่ะ <chuckles>
ซึ่งอันนี้สองคนนี้อันคือว่าก็ไปตอนบ่ายแล้วตอนตีช่องมันก็ไปแล้ว
อืมค่ะ
ครับ
เออ
นะอันนี้หลังจากป้า
หยับเจ้เม็ดเลยตรงนี้ก็ไม่มีคนก็ทำงาน
ค่ะ ๆ
ครับผมหลังจากที่ป้าดื่มไปสามขวดนะครับคุณผู้ฟังครับเบาหวานจากสามร้อยลดเหลือ
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบแล้วก็ลดมาเหลือแปดสิบตามลำดับตามปกติตอนนี้อาการชาของป้าก็หายหมดเรียบร้อยนะเบาเนื้อเบาตัวนอนหลับสบายนะครับตื่นมาก็ไม่งัวเงียสดชื่นนะครับและป้าก็ได้บอกต่ออีกหลายๆท่านนะครับกับช่วงนี้นะครับขอเชิญคุณหมออุดมรินคำครับ
ไม่งอย
กรณีของป้าเนิมป้าเนิมส่งปานอายุห้าสิบเก้าปีนะครับ ช่วงนี้ก็ <coughs> จะเป็นช่วงที่ร่างกาย อยู่ในวัยชรานะฮะโรคเสื่อมทั้งหลายก็จะตามมา โรคที่คนเป็นมากตอนนี้นะครับเขาถือเป็นโรคระบาดที่ไม่ใช่เกิดจากการติดเชื้อก็คือโรคเบาหวาน เป็นกลุ่มอาการอัตราเป็นกลุ่มอาการโรคเผาผลาญสารอาหารผิดปกติ หรือที่ฝรั่งเขาใช้คำว่า metabolic syndrome หรือ syndrome X เนี่ยนะครับ มันระบาดไปทั่วโลกนะฮะมากับอาหาร ฝรั่งเนี่ยครับบุกเราทางวัฒนธรรมอาหารการกินเนื้อนมไข่รสหวานมันหอมนะฮะทำให้เราหลงไปกินอาหารที่มันไม่ใช่สารธรรมชาติ เป็นอาหารที่ผ่านกรรมวิธีมากซึ่งจะทำให้ กระตุ้นการหลั่งของอินซูลินมากขึ้น อินซูลินจะพุ่งกระฉูดทันทีที่เรากินหวานกินมัน กินแป้งมากนะฮะเสร็จแล้วในที่สุดเนี่ยอินซูลินก็จะดื้ออวัยวะ receptor ตัวรับอินซูลินก็จะดื้อการทำงานของอินซูลินก็จะไม่ค่อยได้ผลนะครับ ทีนี้ ที่เรามีประสบการณ์จากการ ดูแลเรื่องของโรคเบาหวานจากผู้ที่มีประสบการณ์กินสมุนไพรคาวตองชนิดน้ำหรือว่าชนิดเม็ดนะครับเราพบว่า การออกฤทธิ์ของสมุนไพรคาวตองเนี่ยเหมาะสมมากนะครับที่จะเอามาดูแลสุขภาพองค์รวม อาจจะใช้เป็นการแพทย์ทางเสริมการแพทย์ทางเลือกหรือว่าท่านอาจจะเลือก เพื่อที่จะทำให้สุขภาพแข็งแรงโดยรวมนะครับอย่างเช่นตื่นขึ้นมาสดชื่นอย่างที่คุณอาคมก็ถามอยู่เรื่อยนะครับผู้ป่วยที่ กินดื่มสมุนไพรคาวตองแล้วตอนตอนเช้าตื่นมาก็สดชื่นนะครับไม่หลงทิศนะฮะ ลุกขึ้นมาทันทีโดยที่ไม่งัวเงียนะครับ
ครับ ไม่ใช่ว่าตื่นขึ้นมาแล้วก็นั่งหาทิศอยู่ไม่ใช่ครับ
ก็จะเป็น ใช่ครับ <laughs> ทีนี้เรื่องของพลังงานสำรองแบบนี้นะครับมันเป็นการทำงานของร่างกายโดยภาพรวมทั้งหมดสมุนไพรคาวตองตอนนี้จะมีสองชนิดนะครับ ทางการแพทย์นะฮะทางการแพทย์สมัยใหม่เขาบอกว่า พลังงานนะครับรวมก็รวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อนนะฮะแล้วร่างกายของเราหรือวัตถุธาตุต่างๆในโลกเนี่ยมันก็คือกลุ่มพลังงาน สมุนไพรคาวตองชนิดน้ำและก็ชนิดเม็ดก็จะเป็นการรวมตัวของกลุ่มก้อนพลังงานที่ไม่เหมือนกันไอน์สไตน์บอกว่า every particle has its own oscillation นะฮะเขาบอกว่าแม้แต่อนุภาคเล็กๆก็จะมีการสั่นพลิ้วของตัวเองส่งพลังงานออกมา ในภาพรวมนะฮะเซลล์อวัยวะร่างกายของแต่ละคนก็จะมีคลื่นพลังงานของตัวเอง สมุนไพรก็เหมือนกันนะฮะไม่ว่าเป็นชนิดเม็ดชนิดน้ำก็จะมีคลื่น ของตัวเองเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยที่การแพทย์แบบแผนที่การแพทย์สมัยโบราณของเราบอกว่าลางเนื้อชอบลางยามันก็จะเป็นจริงสอดคล้องกับการแพทย์ล้ำยุคแบบนี้นะครับคนเราก็จะตอบสนองต่อยาเม็ดยาน้ำไม่เหมือนกันบางคนก็บอกว่ายาเม็ดดีกว่าบางคนก็บอกว่ายาน้ำดีกว่านะฮะอันนี้ก็เลือกใช้เอาแต่ผมขอรับรองนะครับว่าสมุนไพรคาวตองนะครับใช้เทคโนโลยีถือว่าล้ำยุคละนะครับเป็นการ ประยุกต์ใช้เรื่องของสเต็มเซลล์มาทำให้ตับอ่อนทำงานเป็นปกติผลิตอินซูลินได้ดีขึ้นทำให้เม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวโปรตีนต่างๆมีความยืดหยุ่นนะฮะเป็นการรักษาสุขภาพองค์รวมซึ่งเราจะหาไม่พบในยาเม็ดนะฮะผมเองเนี่ยอยู่ในวงการเภสัชกรรมมาตลอดชีวิตนะฮะยาเม็ดจะเป็นยาสังเคราะห์ซึ่งเป็นการรวมพลังงานที่มันผิดเพี้ยนไปจากธรรมชาติแต่ร่างกายของคนเรานะครับคือส่วนหนึ่งของธรรมชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยสมุนไพรก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งพลังงานจะสอดคล้องกันที่เขาเรียกมัน harmonize กันนะฮะ ท่านรับสมุนไพรเข้าไปก็เหมือนกับรับสารธรรมชาติเข้าไป การดูแลสุขภาพจะเกิดขึ้นตลอดเวลานะฮะการซ่อมแซมแบบ สเต็มเซลล์อย่างที่เราว่านะฮะก็จะไปทำให้ตับอ่อนกลับมาเป็นปกติในที่สุดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาการปวดสะโพกเป็นอาการเอาเบาหวานของแม่หนูเนิมนะฮะก็จะกลับมาเป็นปกตินะฮะก็คงจะไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับแม่ครับ
ครับครับผม
ขอบคุณค่ะ
นี่คือคุณหมออุดมรินคำนะครับผู้ผลิตและวิจัยสมุนไพรคาวตอง